ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะผมทุกท่านที่ แวะมาดูมาชมนะผมช่องพลายเสาร์ห้านะผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กับ น้องช้างด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่บรรยากาศนะครับผม ก่อนทำงานนะผมอากาศร้อนนะครับผม ก็ใกล้ถึงห้าโมงนะผมเพียงแต่ อ่า เราก็ให้น้องได้กินหญ้าเถาวัลย์นะผม ทั้งเถาวัลย์แล้วก็หญ้านะผม บรรยากาศนะผม ก็เริ่มจะเย็นนะผม กับควานนะผมแล้วก็น้องช้างนะครับ มาซ้อมมามามา ซ้อมมา ถอยมวย ถอยมวย ฮีฮี ฮี ถอยมา อะไรนะถอยเยอะ เสา ไม่ดุแล้วไม่ เรียกไม่มานะครับผมเสาห้าของเรานะผม ถอยมา ไอ้ต้องคืออย่าดุไว้วะ เดี๋ยวมามา มา ฮะทำไมเข้าใจแบบมาผมมา เออ เออ กับเรานะครับผม กินเลยพ่อ มันกัดอย่างนี้นะผมโอ้โห สุดยอดนะครับผม ภาพมืดหรือเปล่าเนาะควานเองก็ ไม่รู้นะผม อ่าพี่พลอยนะผมกินแล้วจะหลับด้วยนะผม หลับบนกินหญ้านะครับผม บน <laughs> ที่กินนะผมดูนะผม บรรยากาศเราก็นะครับผม อาจจะนะผม ทริปนี้อาจจะไม่ ไม่นานนะผม แป๊บเดียวนะครับผม เพราะว่าแขก เริ่มเดินนะครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นนะผมพระเอกเรานะผม เสาห้า นะครับผม ดูนะครับผม แต่สูงเท่าพี่พลอยนะครับผม สูงเท่าหรือเปล่าควานก็ยังไม่รู้นะผม ประมาณนี้นะผม พอดีควานก็ ไม่ได้ลงคลิปนานนะผมไม่ได้ลงคลิปนะผมหรือไม่ได้อ่าไลฟ์สดนะผม กับควานเองนะครับผม พอดีควานโบไม่อยู่นะผม ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะผมจนถึง วันที่สิบแปด สิบแปดนะผมสิบแปด วันนี้วันที่สิบแปด ดูนะครับผมเสาห้าเรานะผม จอมนะผม มึนนะผมมึนจริงๆนะผม ดูน้องกินควันก็มีความสุขนะผม มามา ดูอะไรล่ะมันก็จูด ก็ฝากคลิป นี้ไว้เพียงเท่านี้นะผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับเรานะผมช่องพลายเสาร์ห้าผม สวัสดีนะครับ